Audio Jungle.
จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่สำคัญและส่งออกมากเป็นอันดับสองของภาคใต้ มีพื้นที่ปลูกทุเรียนกว่า แปดหมื่นสามพัน ไร่ ผลผลิตประมาณ หกหมื่นสามพัน ตัน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร เป็นมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาท ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสม และการดูแลเอาใจใส่ของเกษตรกรตั้งแต่การปลูก การดูแลรักษา และจัดการผลผลิต ตลอดจนการเก็บเกี่ยว ทำให้ทุเรียนจังหวัดนครศรีธรรมราช มีรสชาติหวานมัน ถูกใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน
แนวทางการพัฒนาการผลิตทุเรียนในนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ เพื่อที่เรามุ่งตอบโจทย์เรื่องของการพัฒนาไม้ผลสู่ความเป็นเลิศนะฮะเรื่องของการทำอย่างไรให้ทุเรียนนครศรีธรรมราชออกมาดีที่สุดนะฮะขณะนี้ทางออกหนึ่งที่เรากำลังนำดำเนินการนะครับโดยมอบหมายให้เกษตรอำเภอไปดำเนินการในพื้นที่ปลูกทุเรียนเนี่ย ก็คือเรื่องของการผสมดอกนะครับการผสมดอกทุเรียน ข้อดีของการผสมดอกทุเรียนนะครับผมนำเรียนสั้นๆว่า เป็นเรื่องของการพัฒนาโดยมีหลักวิชาที่เป็นการพัฒนาตั้งแต่เรื่องของการผสมเกสรถ้าผสมเกสรดีนะครับ ก็จะได้ทุเรียนที่มีลักษณะที่พึงประสงค์โดยเฉพาะพันธุ์หมอนทองนะครับซึ่งอาจจะติดลูกยากนิดนึงอาจจะติด เนื้อพูไม่เต็มนะแต่ถ้าผสมดอก จะได้ทุเรียนที่มีพูเต็มนะครับ สี่ถึงห้า พูนะฮะมีเนื้อเต็มมีเนื้อหนามีเมล็ดเล็กลีบมีเปลือกบางนะครับไส้เล็กอันนี้คือสิ่งที่นักบริโภคทุเรียนพึงประสงค์
สำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ ในการรณรงค์การผสมดอกทุเรียนในทุกพื้นที่ โดยเริ่มการสาธิตในช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยได้เชิญชาวเกษตรกรสวนทุเรียนที่ให้ความสนใจมาร่วมเรียนรู้ สาธิต และได้นำไปปฏิบัติในสวนของตน ซึ่งเทคนิคการปัดดอกทุเรียน เพียงแค่มีแปรงปัดขนอ่อนและรอเวลาที่เหมาะสม ในช่วงเวลากลางคืนประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม เพื่อให้ดอกบานสะพรั่ง เผยให้เห็นเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียที่ชัดเจน ง่ายต่อการผสมเกสร โดยใช้แปรงขนอ่อนปัดไปมาเบาๆ เพื่อให้เกสรตัวผู้ที่อยู่รอบๆ สัมผัสเกสรตัวเมียเกิดการผสมกัน
ครับผมครับนี่เป็นผลผลิตทุเรียนนะครับของตลิ่งชันท่าศาลานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลผลิตของทุเรียนเนี่ยเกษตรกรมีการปลูกพื้นที่เพิ่มขึ้นมากมายนะครับแต่การที่เกษตรกรจะสามารถส่งออกได้นะครับก็อยู่ที่คุณภาพนะครับของทุเรียนนะครับซึ่งคุณภาพขั้นต่ำที่เกษตรกรจะได้รับก็คือมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งของอำเภอท่าศาลาเนี่ยครับมีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่นะครับและก็สมาชิกกลุ่มเนี่ยผ่านมาตรฐาน จี เอ พี ทุกแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ให้ความสำคัญและสนับสนุนกิจกรรมนี้ เพื่อพัฒนาการผลิตทุเรียนคุณภาพ ตามวิสัยทัศน์ในการพัฒนาไม้ผลสู่ความเป็นเลิศ และเพื่อต้องการให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนทุกคน มุ่งให้ความสำคัญกับปัญหาของการเก็บเกี่ยว ผลผลิต และการส่งออกแก่ผู้บริโภค เพื่อให้ผู้บริโภคสินค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีของชาวเมืองนครอย่างแท้จริง